กรณีของนักวิ่งที่โดนวางยาในน้ำดื่มตอนไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีค่ะวางขวดน้ำไว้ตรงจุดสตาร์ทแล้วก็ออกวิ่งไปกลับมาพอมากินมีอาการช็อกแล้วก็รู้สึกว่า ตาค้างติดขัดนะคะปรากฏว่าเอาน้ำไปตรวจสอบแล้วก็ไปเจอ สารไซลาซีนหรือว่ายาสลบแมวปนเปื้อนอยู่ตรงคอตรงคอขวดถูกเจาะเป็นรูแบบนี้ค่ะ วันนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพื้นที่โดยรอบอย่างละเอียดอีกทีนะคะไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมใช้เวลาอยู่สักครึ่งชั่วโมงก็ไปดูจุดตรงนั้นคือม้านั่งม้านั่งคือจุดที่คุณวิโรจน์นักวิ่งที่เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยวางขวดน้ำมาไว้ หลังจากตรวจดูเสร็จเดินทางกลับทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดนะคะนักข่าวที่ไปรอสังเกตการอยู่ก็เห็นว่าทางเทศบาลนครนนทบุรีตอนนี้เขาเอาป้ายโปสเตอร์มาติดแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นข้อความเขียนว่าขอความร่วมมือผู้ที่มาออกกำลังกายเนี่ยค่ะให้พกขวดน้ำหรือภาชนะใส่น้ำติดตัวไม่ให้วางเอาไว้เพื่อความปลอดภัยของท่านเอง ทางคดีค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีท่านบอกเลยว่ามีความคืบหน้าไปมากพอสมควรในการติดตามตัวคนร้ายขอเวลาตำรวจทำงานสักระยะ ตอนนี้ให้น้ำหนักไปที่คนร้ายประสงค์ต่อทรัพย์อยู่นะคะส่วนผู้เสียหายรายแรกที่เจอเหมือนกันโดนวางยาเหมือนกันเป็นไกด์ทัวร์เจ้าหน้าที่ออกหมายเรียกเข้ามาให้ปากคำแล้วแล้วก็ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีด้วยค่ะ